วันนี้ก็มาดูนานะจ๊ะ มื้อนี้สาวจอยก็มาเบิ่งนาจ้ะพี่น้อง นาที่เกี่ยวไปเนาะจ้ะ อันนี้ 3 ไร่นะจ๊ะ เกี่ยวเสร็จ เกี่ยวเสร็จแล้วก็ตากเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่จ้ะ เกี่ยวครึ่งหนึ่ง ไม่ใช่ครึ่งหนึ่งหรอกจ้ะ อันนี้จ้ะ เกี่ยวไปแล้ว 3 ไร่ ก็เหลืออีกประมาณ 5 ไร่นะจ๊ะ ช่วงนี้ชาวไร่ชาวนาเขาก็จะเก็บเกี่ยวข้าวไปเกือบหมดแล้วนะจ๊ะ นี่จ้ะ บางคนก็ยังไม่เกี่ยว บางคนก็ถ่ารถอยู่จ้ะพี่น้อง คือสาวจอยนี่ล่ะ สาวจอยก็ถ่ารถจ้ะ ปีนี้น้ำหลายจ้ะพี่น้อง เพราะว่าปีนี้น่ะ นา 5 ไร่จกหน้าดินเนาะจ้ะ จกหน้าดิน แล้วทีนี้รถเขาก็ไม่กล้าลงเนาะ เพราะว่าเขากลัวรถติดหล่ม เพราะว่าเอารถมาจกหน้าดินไปปีที่แล้ว รถเกี่ยวเขาก็เลยไม่กล้าลง เดี๋ยวจะพาไปดูนะจ๊ะว่าน้ำมันลดหรือยัง จะได้เกี่ยวหรือยังจ้า มื้อนี้ก็สิมาถ่ารถจ้ะ มาคอยรถ พู้นเกี่ยวอยู่พู้น พู้นจ้ะ เกี่ยวอยู่อีกนาหนึ่ง สาวจอยก็มาคอยรถ สิมาหน้าร้อน หน้าร้อน ดึงมาโลดละ คันมาใกล้ กันแทกะน้อยน้อยพี่น้อง กันแทนา แต่ก่อนใหญ่ๆ เลยจ้ะ เดี๋ยวนี้ก็น้อย ย่าง คันบ่ย่างบ่ดีก็สิตกกันแทเนาะจ้ะ ตกกันแทหัวสักกี่ดี งานนี้ไม่ได้จกหน้าดินนะจ๊ะ น้ำไม่มีเลยจ้ะ งานนู้นจกหน้าดินออก อันนี้ทางรถ ป๊าด เอากันแทไปบักหลายหนึ่ง อุ้ย อันนี้เฮาก็ต้องย่างแล้วเฮาก็ต้องเบิ่งดีๆ เนาะจ้ะ ถ้าเบิ่งบ่ดีเฮาก็สิตกกันแท หรือว่าสิตกหลุมขุมกะปูไปจั่งซั้นเนาะจ้ะ เดี๋ยวหัวสิสัก จะพาไปดูงาน งานที่ยังไม่ได้เกี่ยว ข้าวเขาก็ล้มหมดแล้ว โอ้ย บ่แม่นมันสิขอบเบิดแล้วบ่จ้ะพี่น้อง โอ้ย ตก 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 ลมก็แฮงจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ลมแฮง ลมหนาว หลังจากที่ร้อนมาหลายวัน และแล้ววันนี้ก็เริ่มมีลมหนาวมาแล้วจ้ะ แล้วก็แรงซะด้วย ปีนี้ข้าวงามจ้ะพี่น้อง ข้าวงามกันทุกคน อันนี้ก็ทางน้ำเนาะจ้ะ เป่งน้ำออก อุ้ย หลักแดนคือมานอนละงางอยู่เสีย หลักแดนนาคือมานอนละงางอยู่สิเนาะ โอ้ย ย่างบ่ดีก็สิตกหัวสักคือว่าล่ะนี่ นี่จ้ะพี่น้อง งานที่บ่ทันได้เกี่ยวเนาะจ้ะ พู้นสุดพู้นเนาะจ้ะ สุดกกไม้พู้นละ 5 ไร่ รอรถ รถบ่กล้าลง แต่ว่าหม่องนี้ก็บ่มีน้ำเนาะจ้ะพี่น้อง แห้งเบิดแล้วจ้ะ เขาสิบ่ลงให้บ่ บ่แก่นนาแนมเบิ่งเอา บ่แก่นนาเพิ่นว่า น่าจะบ่ล่มเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งเรื่อยๆ เนาะจ้ะพี่น้อง แดดก็ฮ้อนจ้ะ นี่จ้ะ แก่หมดแล้ว คิดว่าบ่น่าสิล่มเนาะจ้ะพี่น้อง คิดว่ารถน่าจะลงได้แล้วเนาะ น่าจะลงได้แล้วจ้ะ ฝั่งนี้ก็เหลืออยู่ <laughs> เหลืออยู่ของ เหลืออยู่ผู้เดียวจ้ะพี่น้อง บ่มีหมู่มีพวกเลยเนี่ย เหลืออยู่ผู้เดียว รถบ่มาเกี่ยวให้ ทางนี้เขาก็เกี่ยวกันหมดแล้ว แล้วก็เหลืออยู่ฝั่งฟากถนนไป ก็จะมีอยู่ยังไม่เสร็จจ้ะ รถคูโบต้าคันเล็ก อยากสิเกี่ยวแล้วเร็วๆ อยู่ดอกพี่น้อง อยากฟ้าวไปกรุงเทพฯ อยากฟ้าวไปขายของหาเงิน อยากไปขายขนมถ้วยแล้ว ลูกค้าก็โทรมาซุมื้อซุมื้อพี่น้อง ข้าวก็มีแต่เม็ดสวยๆ เลย ก็เหลือ น้ำก็น่าจะเหลืออยู่หม่องบวกๆ เนาะจ้ะพี่น้อง ตรงนี้ก็น้ำก็ไม่เยอะแล้วจ้ะ ตรงนี้น้ำก็เริ่มลดลงแล้ว ถ้าลดลงก็น่าจะลงได้เนาะ รถบ่มาเกี่ยวข้าวให้ง่าย ก็บ่ได้ไปกรุงเทพฯ ง่ายดอกจ้ะพี่น้อง ต้องรอเกี่ยวข้าวแล้วก่อนเนาะจ้ะ รอรถอย่างเดียว รอรถอย่างเดียว จ้ะ ก็เหลือหลายอยู่เนาะจ้ะเนาะ ตั้ง 5 ไร่พุ้นแหม 5 ไร่กว่า บางคนเขาก็มาถามนะจ๊ะว่าเขาจะเหมาเกี่ยวมือจ้ะ เขาจะเอาเคียวมาเกี่ยว เขาถามเขาจะเหมารวมเลย ก็ยังไม่กล้าตัดสินใจให้เขาเกี่ยวนะจ๊ะ เพราะว่าเผื่อรถเข้ามาลงได้ก็จะเอารถเกี่ยวสะดวกดีจ้ะ ถ้าเกี่ยวด้วยคนก็มันจะมีหลายขั้นตอนนะจ๊ะ เกี่ยวเสร็จไหนเราจะต้องมามัด มาตาก มาสีอะไรเนี่ย หลายขั้นตอนจ้ะ เอารถเกี่ยวข้าวเกี่ยวแล้วก็เสร็จทีเดียวเลย โอเคจ้ะพี่น้องจ้า มาเป็นกำลังใจให้สาวจอยแหน่เด้อ ปีนี้ถ่ารถดนคัก ส่ำนี้แหละจ้า